สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหลังจากแม่น้อยได้ส่งพัสดุไปให้ลูกเนาะค่ะ ก็พัสดุได้ไปถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ การส่งพัสดุก็คือว่าเป็นกล่องเหมาจ่ายขนาด XL ที่แม่น้อยได้ลงคลิปส่งของขวัญส่งของไปให้ลูกนะคะกล่องประมาณนั้นค่ะหนึ่งกล่องนั้นจะบรรจุไม่เกิน 20 กิโลนะคะ เพราะว่าเป็นกล่องเหมาจ่ายนะคะถ้าในกล่องนั้นเบอร์ XL นะคะ เขาจะเขียนไว้ในข้างกล่องเลยว่า 20 กิโลนะคะ ขนาด XL ของสวีเดนนี่เฮาอยู่ที่เฮาบรรจุนะคะ บรรจุจังไดก็ได้ แพ็คจังไดก็ได้เจ้าเก่งส่ำใดก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันเกิน 20 กิโลนะคะ ถ้าพี่น้องแพ็คแล้วมันได้แค่ 0 ถึง 5 กิโลตรงเป๊ะนี่ พี่น้องสิได้จ่ายอยู่แค่ 454 โครนเนาะค่ะ รวมประกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิน 5 กิโลแต่ไม่ถึง 20 กิโลเฮาสิได้จ่ายทั้งหมด 666 โครนนะคะ รวมประกันแล้วเรียบร้อย ถ้าคิดเป็นเงินไทยกะ ตีแบบเพื่อเหลือเพื่อขาดนะคะ ถ้าขาดก็ขาดนิดหน่อยก็สิอยู่ประมาณ 2,000 บาทรวมประกันเนาะค่ะเนาะ ที่นี่ของเนี่ยเฮาแพ็คเฮาต้องแพ็คดีๆค่ะเป็นความบ่คาดคิดของแม่ไหย่น้อย แล้วก็ความเพ้อเรอนะคะ ในการแพ็คของ เดี๋ยวจะมาเว้าเรื่องแพ็คของนะคะ หลังจากที่แม่น้อยทำการส่งไปเสร็จสรรพเรียบร้อย พัสดุใช้เวลาเดินทางอยู่แม่น้อยส่งวันอาทิตย์เนาะเอ้ยแม่นบ่วันอาทิตย์หรือวันเสาร์แม่น้อยส่งวันอาทิตย์ค่ะแม่น้อยส่งวันอาทิตย์ แล้วก็ไปถึงวันพุธเนาะค่ะกับประมาณ10 11มื้อนะคะ10ถึง11วันถึงมือบีบีประมาณ11วันเนาะค่ะเนาะระหว่างที่ส่งสิมีรหัสหมายเลขให้นะคะเราสามารถเช็คในเว็บไซต์ได้ว่าตอนนี้พัสดุเราออกจากเมืองนี้ไปเมืองนี้ข้ามประเทศผ่านด่านศุลกากร ถึงจุดที่นำแจกจ่ายนะคะ แล้วก็จุดนำส่งเนาะค่ะพอส่งเสร็จแล้วมันก็สิบอกเราว่ามีคนรับแล้วอย่างเรียบร้อยนะคะ นี่คือการส่งซึ่งเป็นการส่งไปเมืองไทยครั้งแรกในการส่งพัสดุของแม่ไหย่น้อย และเป็นการทดลองนำที่นี่ได้บทเรียนมาอย่างหนึ่งในการส่งค่ะ เวลาส่งที่เป็นของกินนี่ อันไหนที่เป็นมาเขาเรียกหยังบรรจุภัณฑ์นั่นน่ะค่ะเราต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่าแม่น้อยส่งไปแล้วเกิดการผิดพลาดโดยการแพ็คของแม่น้อยเอง ในส่วนของแม่พินแพ็คให้นี่ไม่ผิดพลาดนะคะ ในคลิปที่ส่งของไปเมืองไทยแม่พินช่วยแพ็คนี่คือแม่พินจะแพ็คใส่ถุงใส่ถุงซิปล็อก ตัวใดมันสิเป็นตาแตกนะคะ ที่นี่แม่น้อยส่งเป็น ซัต อูซัตนะ มันเป็นคล้ายๆเกลือผสมเครื่องเทศนะจ๊ะ แล้วมันเป็นฝาล็อกเหมือนกันกับ เกลือกล่องกระป๋องสีขาวชมพูตรงด้านริมในรูปภาพเนาะค่ะ เสร็จแล้วว่ามันปิดฝาแล้วเรียบร้อย ก็เลยบ่ได้ใส่ถุง ขนาดเกลือมันก็บ่เหี่ยเนาะ เกลือมันก็บ่ออกจั่งซี้นะ บาดนี้โตนั่นแบบบังเอิญมันอาจจะ เวลาเฮาแบบเฮาแพ็คเฮาบรรจุแล้วมันอาจสิอยู่ข้างกล่อง หรือ เกิดการแบบว่าก็เฮาอัดมันแล้วมันบ่นิ่งอะค่ะ เวลาเฮาจัดพื้นที่มันแล้วมันบ่นิ่ง มันสามารถดิ้นได้หรืออิหยังบ่รู้ ปรากฏว่าเปิดออกหมดเลย <laughs> หกหมดเลย หกหมดเลยนะคะ หนึ่งกระปุกเกลือ หนึ่งกระปุกเกลือที่ผสมรสชาตินั่นค่ะ เกลือที่ผสมรสชาตินะ หกออกไป หนึ่งกระปุกใหญ่ แต่ว่าแม่น้อยซื้อไปสองกระปุก ยังเหลืออีกกระปุกหนึ่งก็ยังดีค่ะ เพราะว่า ปังปอนเพิ่นอยากชิมนะคะ มีตัวเดียวค่ะที่ชำรุดนะคะ ก็เป็นการบรรจุของแม่น้อยเอง ต่อไปรอบหน้าของทุกอย่างถ้าบ่มั่นใจ ควรใส่ถุงครอบอีกชั้นหนึ่ง มันเกิดหยังขึ้นหลังจากมันเหี่ยนะคะ หลังจากที่มันหก ไปหมดเลย คือมันเปื้อนไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเกลือนี่มันจะมีความชื้นเนาะ แล้วก็มันปรุงรสชาติไปนำ บัดนี้มันก็สิมีความชื้น มันเปื้อนไปหมดเลยกับของที่เฮาแพ็ค บีบีไปรับของมื้อนี้ อยู่ตรงนิติ นิติบอก น้องคะ พี่เห็นว่ามันมีมดขึ้น น่าจะมีของแตกนะคะลูก มีของเสียของเน่าหรือเปล่า ว่าซั่น บีบีเอาขึ้นมา ก็เลยเอามาเปิดเบิ่ง เปิดกล่องให้แม่เบิ่ง แม่เลยว่า เออ เป็นความผิดของแม่เอง ของที่เห็นในรูปตรงนี้จริงๆ มันหลายกว่านี้นะคะ บางส่วนที่อัดไปแล้วที่ใส่ไปในกล่อง มันเปื้อน บีบีก็เอานำไปซัก แล้วก็บางอย่างก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ในกล่อง เพราะว่ามันเปื้อน น้องก็ไปเช็ดทำความสะอาดนะคะ ตากแดดอยู่ก็มีเป็นบางส่วน ถามว่าการส่งคุ้มค่าบ่ คุ้มค่าอยู่ค่ะ ในส่วนนี้ก็สิมี ซุปของปังปอน แล้วก็จะมีผงโรยผักนะคะ ที่ว่าเป็นผงโรยผัก ผงโรยผักสลัดแบบของต่างประเทศนะคะ คือเฮาอยากกินก็หั่นผัก หรือว่าเอาไปโรยบนผักก็กินได้จั่งซี้เนาะ แล้วก็จะมีเกลือชีสที่แม่น้อยว่าอีกกระปุกหนึ่งที่ยังเหลือ แล้วก็จะเป็นผงโรยเฟรนช์ฟรายนะคะ ปังปอนเพิ่นอยากได้ ก็สิเอาบีบีก็สิจัดส่งให้อ้ายในโอกาสต่อไป ที่นี่ ในการส่งของให้ ปังปอนน่ะ นางอยากได้ซอสพวกของเกาหลี ปรากฏว่าแม่ไปหาซื้อให้แล้วค่ะ มันบ่มีนะคะ มันมีแต่แบบเป็นเหลวๆ แล้วมันส่งยากค่ะ ของเหลวมันย้านส่งบ่ได้ ก็เลยบ่กล้าซื้อมาจากสตอกโฮล์มเนาะ แม่ก็เลยให้น้องอะสั่งเป็นมาม่าหม้อไฟ ให้พี่ปอน 10 กว่ากล่องนะคะ 14 กล่อง หลากหลายรสชาติเนาะ แล้วก็มีข้าวแบบหม้อไฟนำ ส่งไปให้เพิ่นแล้ว แล้วก็ตามด้วยแคบหมูนะคะ แคบหมูปรุงรส น้ำพริกกากหมูปรุงรสเผ็ดนี่ ก็ 10 ห่อ ส่วนของย่าก็ส่งเป็นแคบหมูแบบไม่ปรุงรส เพราะย่าบ่กินเผ็ด ก็เป็นว่าของฮอดพี่ปอนเรียบร้อยตามที่เพิ่นต้องการ แล้วก็เหลือส่วนที่แม่ส่งไปถึง เดี๋ยวบีบีก็จะแพ็คของส่งให้อ้ายต่อนะคะ ในส่วนของบีบีก็รองเท้าใส่ได้พอดี โอเค เสื้อก็ใส่ได้พอดี ก็ถือว่าโอเค ไม่ผิดพลาดอะไรเนาะ แล้วก็สำหรับการส่งของไป ของแม่น้อยก็มียี่ห้อตามพี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ บ่ได้เสียเงินภาษีเพิ่มนะคะ ไม่ได้เสียภาษีเพิ่ม เพราะว่าแฟนคลับหลายคนบอกว่าเคยส่งของจากต่างประเทศไปให้ญาติ ปรากฏว่าต้องเสียเงินเพิ่ม อันนี้บ่ได้เพิ่มนะคะ บ่ได้เสียหยังนะคะ ไม่ได้เสียอะไรเลย ที่นี่ นี่ค่ะ คือซุปที่ซื้อไป เดี๋ยวน้องเพิ่นสิจัดการส่งไปให้อ้าย นี่คือผงที่ใส่สลัดเนาะค่ะเนาะ ที่ปังปอนเพิ่นอยากซิมนะคะ แล้วก็จะมีผงหมักเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้ออันนี้ สามห่อ แล้วก็สิมีเกลือหิมาลัยนะคะ หิมาลายาอีหยังหั้นนะ แล้วก็เพิ่นอยากได้ซีนับนะคะ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นอีหยังน้อ แม่น้อยก็จำบ่ได้เนาะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าในการส่งของก็ถือว่าโอเค ช็อกโกแลตบ่ละลายนะคะ ตัวนี้คือช็อกโกแลตบ่ละลาย สบู่ไข่ก็ไปด้วยสภาพครบสมบูรณ์ ไม่เละ ไม่แตก ผิดหวังแค่ตรงแม่ไหย่น้อยบ่ได้ห่อตัวเกลือที่ว่านั่นแหละค่ะ ก็เลยต้องบางส่วนที่มันโดนเกลือโดนหยัง ก็เลยต้องไปทำความสะอาดไปผึ่งนะคะ เพื่อให้มันบ่เสียในโอกาสต่อไป ส่วนการส่งของให้ลูกกิน บ่ว่าสิส่งไปจากเมืองไทยหรือส่งจากต่างประเทศ ก็ให้พอกัน ให้ท่อกันนะคะ ลูกสองคนก็ให้ท่อกัน แล้วแม่น้อยก็ยังบ่ได้ให้แค่ตรงนี้เนาะค่ะ คือว่าเงินที่แม่น้อยซื้อนี่ก็คือซื้อสะสม และสิ่งที่สิให้ก็คือเงินที่เก็บ เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เล็กๆน้อยๆเก็บสะสม เฮาจั่งสิได้เป็นของชิ้นหนึ่งให้ลูกเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ทำบางสิ่งบางอย่างให้ลูกสองคนอยู่นะคะ ทำอะไรพิเศษให้ลูกสองคนอยู่ รอให้สิ่งนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว จะเอานำมาบอกเล่าพี่น้อง เอาเฮ็ดไว้ให้ลูกเป็นมูลเป็นมังเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิ่งที่แม่เฮ็ดให้ ของมันบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ล้ำค่า แต่มันเฮ็ดออกมาจากความรู้สึกของแม่ และความอยากให้ลูกได้นะคะ เติมเต็มสิ่งที่ขาด เพราะว่าเฮาตอนเป็นเด็กน้อยเฮาขาดอีหยังแหน่ เฮาก็พอเฮาชดเชยได้ เฮาก็อยากสนองในความรู้สึกของเฮาเนาะค่ะ ในสิ่งที่ขาดไป ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ค่ะ ที่ให้การติดตาม แล้วก็ให้ความฮักความเมตตาของครอบครัวของเฮา และเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น ปัญหาที่เรามีอยู่ และความเป็นอยู่ของเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เฮาก็สิมีคลิป จ้ะ เฮาก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวของพวกเฮานี่แหละในการใช้ชีวิตนะคะ บ่มีไผดีเกินร้อย แต่ว่าก็บ่มีไผใดด้อยเกินร้อยเหมือนกัน การใช้วิถีชีวิตแต่ละคนบ่คือกันค่ะ หลายๆ คนก็มีโอกาสที่ดี หลายๆ คนก็ยังต้องดิ้นรน หลายๆ คนก็ประคองชีวิตไปแบบราบเรียบแหน่ ตกลุ่มตกดอนแหน่ ขึ้นภูขึ้นเขาแหน่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากหลายๆ อย่าง เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ครอบครัวเนาะค่ะ ในส่วนสิ่งที่แม่น้อยกำลังจะให้ลูกสองคนอีกหนึ่งอย่างนี่ก็คือ เป็นสิ่งที่อยากให้ไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ให้ไว้เป็นที่ระลึก เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิ่งนั้นคืออิหยัง ตอนนี้ได้สั่งทำไปแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำอยู่นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วจะนำมาให้ดูนะคะว่าคืออะไร คือสิ่งที่แม่อยากเฮ็ดไว้ให้ลูก ไว้แบบว่า เห็นแล้ว โอ้ย นี่แม่กูเนาะ นี่ของแม่กูเนาะ อิหยังจั่งซี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจร่วมกับบีบี ในการเลือกแล้วก็การสั่งทำหลายอย่าง เพราะว่าถ้าถามพี่ปอนเพิ่นก็จะเป็นแบบว่าอิหยังก็ได้หั้นนะ เพิ่นบ่ค่อยอิหยังทางนี้ปานใด ก็เงินก็เก็บเล็กผสมน้อย ถ้าเฮาสิรอให้มันมีหลายแล้วเฮาจั่งเฮ็ด มันคงบ่ได้ดอกค่ะ อย่างซื้อของที่แม่น้อยส่งไปนี่ก็ซื้อเก็บซื้อสะสมนะคะ ถึงเราเป็นแม่ที่ดีเต็มร้อยไม่ได้ บ่มีไผดีเต็มร้อยหรอกค่ะ แต่เราก็มีเล็กมีน้อย ถ้าเราจะทำให้ลูก เฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะ ก็คือเฮามีเฮ็ดได้ ได้ตามปริมาณและแรงกำลังของเฮานะคะ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดไม่ได้คือ แรงกำลังใจส่วนหนึ่งที่ได้เฮ็ดให้ลูก แล้วก็จับจ่ายใช้สอยหลายๆ อย่าง ก็คือสิ่งที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนะคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เฮาได้ใช้ได้กิน ได้เลี้ยงดูลูกในบางส่วนในความจำเป็นนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ รักนะ จุ๊บๆ รักมากจ้า